สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ พบกับช่อง Kumtoto Channel อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำข้าวต้มกุ๊ยค่ะ ไม่ว่าจะทำทานหรือทำขายก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวิธีทำข้าวต้มกุ๊ยก็จะใช้ข้าวสองอย่างค่ะ ก็จะมีข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวสวยนะคะ วันนี้มีแต่ข้าวเหนียวแดงค่ะ ข้าวเหนียวพันธุ์นี้ก็จะหอมแล้วก็นุ่มมากๆด้วยนะคะ ถ้ามีข้าวขาวก็ใส่ได้ค่ะ ข้าวเหนียวก็จะช่วยข้าวต้มกุ๊ยมีความเหนียวแล้วก็หนึบน่าทานยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ จากนั้นเราก็จะเทข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวสวยรวมกันค่ะ แล้วนำไปล้าง บางทีอาจจะมีเศษฝุ่นหรือว่าเศษดอกหญ้าต่างๆก็ล้างออกประมาณสักสองครั้งค่ะ จากนั้นก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟนะคะ รอให้เขาเดือดค่ะ พอเขาเดือดเราก็จะนำใบเตยลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบเตยที่ตากแห้งไว้ค่ะ สำหรับเวลาแบบนี้เราไม่อยากไปตลาดบ่อยๆ ก็ซื้อมาตากแดดไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นก็นำข้าวลงไปต้มเลยค่ะ ต้องรีบคนเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวจะติดหม้อคนให้ข้าวแตกตัวค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ พอข้าวแตกตัวเสร็จแล้วเราก็จะหรี่เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปน้ำก็จะเดือดแล้วก็จะล้นหม้อค่ะ ใช้ไฟประมาณนี้ค่อยๆเคี่ยวไปค่ะ เดี๋ยวก็สุกนะคะ ระหว่างที่ต้มนี่ก็หอมมากๆเลยค่ะ ถ้ามีฟองก็อย่าลืมตักออกด้วยค่ะ ต้มต่ออีกนิดนึงนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ค่ะ นี่ก็ได้แล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ จากนั้นก็จะตักใบเตยออกค่ะ เราก็จะได้ข้าวต้มกุ๊ยเม็ดสวยๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆด้วยนะคะ ค่ะ ทำไม่ยากเลยค่ะ สำหรับข้าวต้มกุ๊ยนะคะ มีเคล็ดลับนิดเดียวคือต้องเติมข้าวเหนียวเพื่อเพิ่มความนุ่ม แล้วก็ข้าวเขาก็จะได้ไม่แยกตัวเกินไปค่ะ ไม่ว่าเราจะเปิดเป็นร้านข้าวต้มกุ๊ยหรือว่าทำทานที่บ้านก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง Kumtoto Channel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ